ครับก็มาดูกันครับยิงปลาคลองสองนะครับ ก็ระยะ ก็ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ17-18 เมตรได้ใกล้ๆน้ำลงๆต้นไม้ต่ำๆมาดูกันนะครับ ถ้าไม่ใส่แว่นตาก็มองไม่เห็นนะครับ ก็ยิงไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับดูว่าจะได้หรือเปล่า17 เมตรนะครับ มาแล้วครับ ติดหน่อยนึง ก็ฝีมือยังดีเหมือนเดิม ก็ไม่ถือว่าไกลนะครับได้อยู่ เหนื่อยแล้ว ขอลงไปแป๊บหนึ่ง ก็กลับมานะครับเมื่อกี้ไป แตะมาติดมา ก็มาดูนะครับ7 เมตรนะครับระยะ ก็ ปลาก็ใช้ได้ ตัวสวยๆเลยครับ ก็น้ำคลองแห้งมากงี้ ก็นี่ครับทะลุนะครับ ลูกดอกนี่เป็นลูกดอกต่อนะครับ ไม่ใช่ลูกดอกท่อนเดียวครับลูกดอกสองท่อน ก็17 เมตรนะครับ นี้เห็นผลเลยครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับ ชมในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมีคลิปใหม่ออกมาอีกนะครับ